สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้กับช่องทำไปเรื่อยหน่อยก็พักนะครับ ครับ วันนี้ก็เจอกัน กลางตรงน้ำแล้วนะครับกลางน้ำนะครับวันนี้นะครับมันเป็น เอ่อวันนี้จะเราจะมาดูกันนะครับ ว่า วันนี้มันเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ จะพาเพื่อนๆไปดูการโม่ข้าวนะครับวันนี้ครับ โม่ข้าว ขึ้นทุนะครับวันนี้ มันจะเป็นจะได้นะครับ อ่ามันจะมี ไข่ม้าช่วยพ่องนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อบ่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ นะครับตอนนี้ได้ยินเสียง เครื่องโม่แล้วครับกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ แต่ผมมาสายกูเปิดนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับดูบรรยากาศดู อ่าอย่างหลายๆอย่างนะครับวันนี้นะครับ เป็นวิถีแบบบ้านๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เดินทางไปดูกันนะครับ อ่าบรรยากาศจะเป็นจะได้นะครับวันนี้นะครับ ดู วิถีแบบบ้านๆครับ นี่ครับมาแล้วครับ มาแล้วนะครับทุกคนเตรียมพร้อมแล้วนะครับโอ้วันนี้คน คนไหลนะครับ เป็น เกือบสิบท่านนะครับวันนี้ครับ นี่ครับวันนี้เจอแบบนี้เลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ
เอ้ยเดี๋ยวจะโม่ละ
นี่นะครับเครื่องโม่นะครับเครื่องโม่จาก บ้านสมานมิตรนะครับ ถ้าใครสนใจจะได้ก็เดี๋ยวติดต่อได้นะครับ นี่นะครับรับโม่ทั่วไทยนะครับทั่วไทยก็ครับพี่ นี่นะครับ ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศครับ
ขนาดว่า
อากาศเพราะ ห้องตรงบ้านเฮานะครับนี่ดูยี่ครับ เข้าก็มีแค่ เข้าก็ได้แค่กล่องเดียวนะครับปีนี้นะครับ
กินไม่เดียว
นาตึงปั่นนะครับได้เข้ากล่องเดียวตัวเอี้ยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาสองหลอกพี่ป๊อเหรอ
เอาละครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้จะเริ่มแล้ว นี่นะครับ มาดูบรรยากาศนะครับวันนี้จะใช้เวลาเหมือนก่อนนะครับกี่ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับ ครับเครื่องโม่นะครับ
ขวดน้ำพื้นใหญ่เลย
นี่
เอาอันนั่นเนี่ย
นี่นี่นี่ <laughs> นี่ครับลุงป้านาอาทั้งนั้นแหละครับ นี่ นะครับ อย่างนั้นก็เป็นโปรเลี้ยงสวนยางนะครับนั่นนะ นี่นะครับ
ลากกระสอบต้องวิชา
นี่ครับ เอาละครับเริ่มแล้วครับ ติดเครื่องแล้วครับ เอาเดี๋ยวจะยอกกันแล้วครับยอกครับยอก นี่ครับ
อ๋อบัดใจกำลังดี
นี่ครับ จัดไปนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันเป็นช่วงๆนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไป ช่วยกันโม่เข้ากำนะครับกำนึงนะครับเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูแหมกำนะครับตอนนี้ก็ ประมาณนี้นะครับการโม่เข้านะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตอนนี้ไกลออกมาแล้วนะครับ
มาจากคน
ครับตอนนี้ลงไปเกินกล่องแล้วครับ ครึ่งหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วครับดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศ แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะเมียนแล้วครับ ใกล้จะจบแล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ พักเครื่องแป๊บหนึ่ง นี่ครับ
แมลงให้เข้าท่าเนาะ
บรรยากาศครับบรรยากาศ
น้ำแล้วเตี้ย ไอ้ยาวๆ
เดี๋ยวนี้กล่องเอาเยอะใส่ได้สักสามแกนหรือสามสิบแกน ตอนนี้เกิดลม ตีครับครับเปลี่ยนมุมเครื่องโม่เราครับ มาลายตั้งนี้นะครับลายตั้งใต้ห้องนะครับ อ่า พักกินน้ำกินท่ากันแป๊บหนึ่ง ครับ แอมรอบเดียวเมียนครับเมียน ใกล้เสร็จแล้ว อ้าวครับจบข่าวครับตอนนี้ เมียนครับเมียน นี่ครับผลงานครับ ผลงานของ การทำนาปีนี้ครับ ก็ พอได้กุ้มกินนะครับปีนี้นะครับนี่ครับ นี่ จบข่าวครับเมี่ยนแล้วครับ นี่เรียบร้อย จบ ฤดูกาลทำนาปีนี้ครับขั้นตอนสุดท้ายละ อืม ลืมไปครับ เหรียญนี่กล่องนึงครับ นี่ อันนี้เป็นมะลิร้อยห้าครับ เหรียญนี่กล่องนึง ลืมกล่องนี่ไปครับ เมื่อกี้นึกว่าจบแล้ว นี่ครับ แป๊บหนึ่ง อีกอึดใจเดียวครับ โอ้โหสุดยอดครับ ตอนนี้ ฮอนเอฟอิทสุดยอดนะครับ เดี๋ยวไปดูทุกคนครับตอนนี้เข้า หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ลืมไปนะครับว่า เหลือ ข้าวเจ้านะครับมะลิร้อยห้าแฮม สองไห่นะครับเอามากล่องได้กล่องหนึ่งนะครับ กล่องกล่องน้อยๆนะครับ <coughs> อาจจะอีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับอาจจะ เรียบร้อยแต่นะครับ แล้วกีตาร์แต่นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับตอนนี้ เครื่องโม่มันมาเตรียมพร้อมแล้วนะครับได้มาเตรียมพร้อมแล้วตอนนี้เตรียมพร้อมแล้วนะครับตะกี้อยู่ปุ่นนะครับ นะครับ ตะกี้อยู่ปุ่นนะครับนี่ย้ายมาเพศแล้วนะครับ นะครับ เนี่ยตะกี้อยู่ปุ่นนะครับตะกี้อยู่กล่องใหญ่ปุ่นนะครับ ตอนนี้ย้ายลงมาอยู่กล่องแล้วนี่ครับอาจจะใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับก็ อาจจะจบแต่นะครับตอนนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูไป ดูกันต่อไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ จบแล้วครับ การโม่ปีนี้นะครับ อ่าพักกินข้าวกันครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันกินข้าวตอนด้วยกันนะครับวันนี้ครับ
โอ้
หลาบเนาะนี้
ไหนข้า
อันได้ จีทำไมกินตึ้งได้มันเจ็บเขี้ยว
โอ้คันเหมือนตายเนาะ เราเรียกว่าอะไรเนี่ย โอ้เนี่ยเนาะตอนนี้
เอาปล่อยไก่ได้ ไก่ปล่อยวันนั้นเลยนะ ปล่อยไก่แต่ตีแล้วนี่ กูจันมันเล่นหนังกวางนี่เนาะ
มาแล้วครับหัวไม้มือแดงครับ
ถึงเวลาแล้วอีกอันนึง
ถึงเวลาแล้วครับ นี่
มาเนี่ยเขาต้องไปดีไงจะไปดูก่อนเขา
ได้ก็ตั้งหลุมพอตั้งบนยิ้มปักมัน
นี่นั่งเนาะ
มาถ่ายปอบานี่หัวงอกขึ้นบนหลับจิ้นปุ๊บปุ๊บหัวเอง
นั่นได้จำปา
นี่ครับ
ออกตัวเท้า
เออ
บรรยากาศ กับข้าว ไปตอนนี้นะครับ มีสปะ
มีแบบอัน
นะครับเดี๋ยวเขาจะกินข้าวด้วยกันนี่นะครับมดหมูนะครับ
เขา
นี่นะครับ
น้ำแข็ง พลังก็อยู่
แต่ผู้ซื้อผู้ซื้อว่าจะมีน้ำชาด้วยนะครับเป็นชาขาวนะครับ เดี๋ยวจะกินแก้หลังแก้แอวกันนะ นี่นะครับ น้ำน้ำน้ำชานะครับน้ำชาชาขาวนะครับเป็นชาขาวนะครับกินแก้หลังแก้แอวนะครับ นี่ครับ
แก้วกับคนเล่าแล้วครับ
นี่นะครับ
แก้วกับคนเล่าแล้วครับ
มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับพร้อมแล้วครับ นี่ กินข้าวร่วมกันครับผมถึงเวลาแล้วครับ นะครับ ข้างบนพุ่นก่อน วงหนึ่งนะครับนี่แหมวงหนึ่งเดี๋ยวไปดูนะครับ
ตั้งลุมเนียมบงเลย
อย่างกินข้าวกับอย่างกันมีอาหารการกินจะได้นะครับเดี๋ยวไปพอกันนะครับเด้อ
อ๋อเนอะพอพอ
นี่
นี่มันจะแม่นล่า
อ๋อนี่นะนี่ตาเหลือมอยู่นี่นะ
นี่ครับนี่นี่นี่ผู้เหลิมอยู่นี่ครับนี่ อ่า
เหลือมจะเตะหัวเขาแล้ว
<laughs> นะครับ
ลอยแล้วลงหัวหนา
โอ้
ตาเหลือมจ้าป้าจ้า
ตั้งตั้งลมนี่มันมันมีมันมีน้ำลำไยนะครับตั้งลมนี่นะครับ นี่นะครับ บางคนก็กินน้ำลำไยบางคนก็กินน้ำ
มาด้วยกัน
มะตูมนะครับ จัดไปนะครับนี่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 
เอาเหี่ยตาเอาเหี่ยเอาเหี่ย
ครับ
ตาเอาเหี่ย
เขาขี่รถเคียงอีสมัยอ่ะ
จัดไปจัดไป
เอ๊ะเล็กเอาเหี้ย เอาเล็กเอาเหี้ย
จัน
ครับ
เดี๋ยวไปเอาเข้ามา
ไปดูไปดู ไปดูบรรยากาศ จากข้างบนห้อง
ข้างบนเอาหอข้างบน โอ้ตื่นนี่แต่ เริ่มมากระยะขึ้นไปเลย
ไปขึ้นไป
ผมชอบกินที่อ่ะเนาะกินท่านกินนี่หน่อย
กินก็กินพัก
นี่ครับนี่ข้างบนนี่มีน้ำชาขาวด้วยนะครับ
เข้าอยู่นี่
จัดไปครับจัดไป
นี่คนสมานมิตรนะครับอีก
ครับนี่ พี่นี่ผมเรียกสมานมิตรนะครับ
อะไรยกเบียร์นี่
เจ้าของโม่
เจ้าของโม่เออนายกเบียร์ละเออเจ้าของโม่
เดี๋ยวนี้โฆษณาคือว่าไอ้ไปโม่ทั่วไทยนะที่ต่ออ้วนคนเดียวนะครับ อ่า เอากิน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 
ปวดไข้มันก็มันแก้วเนี่ยจะได้บ่
โอ้ยจะกันจะกิน จะจ้ากินเบียร์
มันเอาไว้ให้นั่นน่ะป้ากันมาป้า
แม่จุ๊ป้าอยู่มื้อแรงอยู่ป้าห้ามจิเมียบ้านเหรอ นอนเลย
เดี๋ยวไม่เดี๋ยว
เรื่องหาจะเมียบ้าน
เข้ามาอีกแล้วนี่ นี่ครับ
เขาสั่นก็ต้องได้วะล่ะ
ครับ กำลังโม่ครับแต่ได้กินแล้วนะครับเข้าไม้นะครับ
อย่างนี้อย่างเดียวก็อันนี้
มาดูครับโทครับ นี่ครับ องค์ขลงควายนอนนะครับพอนะครับ
แต่ว่าว่าจะมากิน
ผมจันม้อย
จิ้มพอสักคำแล้ว เป็นจะได้ห้อง
คือว่าอันการหายไปเลย
นี่ครับ
นึกเปิดเบียร์อ่ะเปิดเบียร์อ่ะเปิดเบียร์
เรื่องครับ
อยากไหน ไหนกอง
แก้วนี้มันจะได้กินเหรอใส่แว่นได้ นั่นคนเดียวถ้ามันยอดมันกดตัดค่อยกันให้มันก็หยอกงอน คนเดียวมันดื่มจานน่ะนักแกนะ
คือละหญิงเกายางเนาะไหนเนาะ
นึกมันยังขึ้นมาเนี่ย
โอ้เติงเติงกันเติงกัน
วันลุ้นนี่กะวันที่เลี้ยงผีนั่นแหละ
วันติดมาแหวนนี่น่ะ
วันนั้นลุง
นึกละ
อืม
เออ
จาน
เอามาเอามาตั้งมันกิน
นี่ครับนี่เป็นเลี่ยงครับ
อ๋อมาเลี้ยงคนมาเลี้ยงอยู่บนเด้อ
เลี่ยงเลี่ยงส่วนยางก็แม่นครับเป็นเลี่ยงตรงนี่ก็แม่นครับนี่ครับ
เออมาเลี้ยงกันนี่
กินน้ำ น้ำลำไยครับกินน้ำลำไยแก้หลังแก้แอล
เน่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 หลับจิต
ว่าถึงกำเล่ง
อันนี้ยังว่าเล็กหุ้มหนังมันเนาะ
เพราะมันจะห่อข้าวเขียวเยอะ
โอ้นี่น้ำหัวเขาพักกับให้หนึ่ง
มันอยู่ในอันเหียเนาะ
จัดไปครับจัดไป
ตัวต้ม พักที่หู พักที่อ้อก็มี
เออพักอันแปลงพักเปิมอย่างอยู่บนเนี่ยผมได้ยินมาซากอันเนี้ยยินมาว่าบะทัว
กินที่เขาทำมาพักกันเนาะ
นั่นเนาะ
เข้าสันปะต้อง
เขาจะต้องกินล้ำด้วยนะ
อันนี้ข้าวเก่านะ ให้กินติดใจ จุ้ยจุ้ย
ดัน
โอ้งกอ่ะตา เดี๋ยวเช็คไปก็ทะเลาะตา จุกไปโดน แม่ขายอ่ะ
กิน
แม่
แบบกินซะกินเพิ่มกินมันล้ำนะ ต้องกินนะ
พอป่ะ
ผมว่าแล้วผมมากินดิบ
ล่าขายของบ้าน
นี่ครับ
ล้านเดียวนี่
อืมสุดยอดครับ
พร้อม
ถ้าล้านนี่ถ้าได้
เจ้ายังใจบ่เสียงอ้อล้านหนึ่งอ้อเป็นกี่ปีแล้ว
มากินก็เอามาลุมให้
ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งใจล้านหนึ่งบ่เสียงเต้าบ่เดียว
กินก็เอามาลุมให้
ถ้าคนเด้อนะถูกวันที่หนึ่งนี่นะ
กินกำแล้ว
ใจเสียงกำเดียว
ครับ บรรยากาศนะครับ
วันหนึ่งใจไปเอ็มออกให้
สุดยอดครับ
ยศเบียร์นึก
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนครับ
ทิ้งไปไกล
นี่ครับบรรยากาศข้างบนครับ
โอ้ยจะนั่งเลย
ช่วยอย่างก็ดิจะตายบ้านแก้วน่ะ ไป เชียนมาเนี่ยบ้าน
นี่
สวยน้องมา สวยเล็ก
นั่นก็จี้
บนลงยัง
ลงกัน
ดำ
มันมันมัน
มันมีแค่ถังน้อย
จอนมัน
มาแล้ว
ไปลอยอ่ะ
ยัง
กัดปิกนิกนะ
จนโยใหญ่มันเนี่ยจนน้องเนี่ยละ
คุณอะ
ผมหัวผม ตากแล้วเป่าเรียบร้อยเอามาสีกินก่อนละ
ตั้งใจ
โยกอ่ะโยกอ่ะเอาไปเชียงนะ หัวนั่นน่ะกินเล็กๆคนเขาเสียงไปขวนเอ๊ะมันดอกอ่ะ
เออป้ามันดอกมันดอกเลยพอนี่
เขาเสียงไปขวนแล้วสองคนนะเขาใช้บึ้ง
ตั้งสองขวดนะเนี่ยเดี๋ยวไอ้เคยเมาแล้ว ย่ออ่ะใจแบบย่ออ่ะใจอ่ะแก้วบ่เอาอ่ะ
มันเก่าสอง น้อยนะเดี๋ยวนะ
ยอนั่นน่ะสำคัญ
เรื่องต้มเดี๋ยวให้เล็กก็อีกจมกันจอง
โอ้เสียงหมดแล้วเนาะ
ได้เวลา ยาการต่อแล้วครับช่วงบ่ายครับ โอ้แดดสุดยอดฮ้อน วันนี้ครับฮ้อนมากๆก็ หลังจากโม่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นการ อ่าส่วนเข้าให้กับหัวน้านะครับ คือ ส่วนเข้าให้กับหัวน้าเจ้าของน้านะครับ เดี๋ยวก็ส่วนเข้าแล้วก็เขาก็จะ อ่า ลากเข้าขึ้นทุนะครับ ขึ้นทุเข้าขึ้นหลอกเข้านะครับ นะครับ นี่ครับ ถังครับ ถังแบบนี้นะครับ ใช้ถังโบราณอยู่นะครับ ใช้ถังโบราณสวนนะครับ ก็ เดี๋ยวไปที่ตามดูกันนะครับ ไปไปดูเปิ่นสวนเข้าครับ
ข้าว
นี่ครับ
ข้าวขาย
อ่า
เต็ม
ครับ <laughs> สวนเข้า
มีถ้วยชามอ่ะก็มีนะเนาะ
เป็นข้าวสารก็มี
สวนเข้าเฮือไม่เลี้ยงครับ
อันนั้นข้าวสุดท้ายเอาไว้หันกัน
มันเป็นยังไงก็
นั่นน่ะ เนี่ยตักเอาเนาะ
ครับ วันนี้ ก็ข้ามมาอีกวันหนึ่งนะครับ ปัตวา ที่ไปโมเข้านะครับ ก็ เพื่อ ขนอย่างมาแล้วนะครับขนเข้าขนอย่างมาขึ้นทุแล้วนะครับ มันมืดนะครับ มันค่ำนะครับบัตตันได้ไทยให้ดูนะครับ ก็ บัตตันได้ปิดคลิปนะครับ ก็เลยมามาปิดคลิปตอนเจ้านี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู เข้านะครับที่ เอาขึ้น ทุกเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่บัได้ไทยบรรยากาศตอนที่ ช่วยกันยกเข้าขึ้น นะครับ แต่ว่านะครับมันค่ำไปนะครับ ก็ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นะครับ เข้า ครับขึ้นทุ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะ พอกินตลอดทั้งปีนะครับ และบางส่วนอยู่ข้างล่างนี่นะครับ ก็ เอาไว้ให้เปิ่น ที่เปิ่นไปช่วย ทำนานะครับ คือบางคนเปิ่นบ่มี อ่า เปิ่นไปได้ทำนานะครับ ที่ข้างล่างนี่ก็คือ เอา ให้เปิ่นนะครับ ที่ให้ปีเปิ่นไปช่วย ทำนานะครับ เป็นค่าแรงนะครับค่าแรงเป็นข้าวนะครับ คือบางคนเปิ่นบ่มีเปิ่นบ่ได้ทำนานะครับ เปิ่นก็ไปจ่วยเพื่อเอาข้าวมากินนะครับ อ่าคิดค่าแรงเป็นข้าวนะครับ ก็แล้วแต่เปิ่นจะตกลงกันนะครับ ก็ ก็มีอย่างนะครับเป็นขั้นตอนนี่ก็เสร็จละนะครับ ก็ปีหน้า ก็ว่ากันใหม่นะครับสำหรับการทำนานะครับ ก็ปีนี้ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ผลผลิตก็เป็น ที่น่าพอใจนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ อาจจะ อ่า ลุงลังหน่อยนะครับ <laughs> คุกคักหน่อยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับเนาะ บรรยากาศท้องนาบ้านเฮานะครับ ก็จะได้ก็ สำหรับการทำนานะครับ ปีหน้าก็ปะกันใหม่นะครับ ครับปีนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ กับช่องทำไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ การทำนาปีหกสามนะครับ ก็ ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับปะกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะไปเนี้ยอย่างต่อนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ